สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพรักทุกท่าน พวกหนูเป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนเซนต์ยอแซฟกาฬสินธุ์วันนี้พวกหนูจะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์เรื่อง
กิฟโบสวยด้วยคณิตศาสตร์ Beautiful Bow by Math
ผู้จัดทำคุณประภาวรินทร์ขันธีรัตน์ คุณสุภาสินีสุธาวัน และหนูเด็กหญิงพิชยาเลี้ยงชื่นใจ คุณครูที่ปรึกษาคุณครูวรารัตน์แสงสินและคุณครูสุภาวดีสาขวาค่ะ
ที่มาและความสำคัญของโครงงาน โครงงานคณิตศาสตร์เป็นโครงงานที่มุ่งเน้นให้ผู้จัดทำได้ศึกษาเกี่ยวกับหลักทางคณิตศาสตร์ต่างๆ เช่น การบวก การลบ การคูณ การหาร การวัด การคิดคำนวณ นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้นำหลักการพื้นฐานเหล่านี้มาประยุกต์ใช้ได้ในเรื่องใกล้ตัว คือการทำกิ๊บโบติดผมสำหรับเด็กผู้หญิง เนื่องจากสังเกตได้ว่านักเรียนหญิงโรงเรียนเซนต์ยอแซฟกาฬสินธุ์ไว้ผมยาว ถักเปีย และติดโบที่ปลายผมทั้งสองข้างด้วยสีน้ำเงิน และยังใช้กิ๊บโบหลากสีในวันหยุด ดังนั้นผู้จัดทำจึงมีความคิดที่จะทำโครงงานเรื่องกิ๊บโบหลากสีที่สวยงามขึ้นค่ะ ประกอบกับทางบ้านผู้ปกครองบางท่านที่มีอาชีพตัดเย็บผ้า จึงได้เล็งเห็นความสำคัญของการนำเศษผ้าเหล่านี้มาประดิษฐ์เป็นกิ๊บโบติดผมขนาดต่างๆ โดยอาศัยหลักการทางคณิตศาสตร์ในเรื่อง รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า การวัด การหาพื้นที่ การคิดคำนวณ ขณะเดียวกันการประดิษฐ์กิ๊บโบติดผมยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย ลดปริมาณขยะ และยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วย ด้วยเหตุนี้ผู้จัดทำจึงได้คิดค้นโครงงานคณิตศาสตร์นี้ขึ้น เพื่อเป็นการนำกระบวนการทางคณิตศาสตร์มาบูรณาการ ให้เข้ากับการดำเนินชีวิตประจำวัน โดยเริ่มต้นจากเรื่องง่ายๆและใกล้ตัว อันจะส่งผลต่อเนื่องในอนาคตอีกด้วยค่ะ จุดมุ่งหมายการศึกษา หนึ่ง เพื่อฝึกทักษะในการวัดความยาว การบวก การลบ การคูณ การหาร สอง เพื่อฝึกทักษะในการคิดคำนวณ การหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สาม เพื่อฝึกทักษะในการเก็บรวบรวมข้อมูล และพิจารณาที่จะนำไปสู่การตัดสินใจที่ถูกต้อง สี่ เพื่อฝึกทักษะในการหาราคาทุน ราคาขาย กำไร และขาดทุน จากการประดิษฐ์กิ๊บโบติดผม ห้า เพื่อปลุกจิตสำนึกให้เห็นคุณค่าของการนำเศษวัสดุเหลือใช้กลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์ เนื้อหา หนึ่ง รูปสี่เหลี่ยม การหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม สอง การหาราคาทุน ราคาขาย กำไร และขาดทุน สาม สถิติการเก็บรวบรวมข้อมูล สี่ การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สมมติฐาน รูปสี่เหลี่ยม กิ๊บโบติดผมที่สร้างขึ้นจากรูปสี่เหลี่ยม ที่ทำจากเศษผ้าเหลือใช้ให้ได้สิ่งประดิษฐ์ที่แปลกใหม่ สวยงาม และได้รับความนิยมมากที่สุด ขอบเขตการศึกษา หนึ่ง การคิดคำนวณ การหาความกว้าง ความยาวของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สอง การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สาม ศึกษาความพึงพอใจต่อรูปแบบของกิ๊บโบติดผม นิยามเชิงปฏิบัติการ กิ๊บโบสวยด้วยคณิตศาสตร์ Beautiful Bow by Math หมายถึงการนำหลักการหรือกระบวนการทางคณิตศาสตร์ มาประดิษฐ์เป็นกิ๊บโบติดผมขนาดต่างๆ โดยจะได้ลักษณะของกิ๊บโบติดผมที่มีความสวยงามมากขึ้นค่ะ
วิธีดำเนินการนะคะ ในการดำเนินการจัดทำโครงงานคณิตศาสตร์ เรื่องกิ๊บโบสวยด้วยคณิตศาสตร์ ได้มีแนวทางการดำเนินงานดังนี้ค่ะ โดยจัดเตรียมอุปกรณ์ เศษผ้า กิ๊บ กรรไกร ด้าย กระดุม กาว ดินสอ ไม้บรรทัด ชอล์กเขียนผ้า และมีวิธีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ค่ะ สมาชิกในกลุ่มร่วมกันวางแผนจัดทำโครงงานคณิตศาสตร์ และหาหัวข้อรวบรวมข้อมูล เพื่อให้ได้รูปแบบในการประดิษฐ์กิ๊บโบติดผม โดยแบ่งหน้าที่รับผิดชอบการศึกษาดังนี้ค่ะ คุณประภาวรินทร์ศึกษาค้นคว้าจากวารสารต่างๆ คุณสุภาสินีสอบถามคุณครูผู้ปกครองและผู้รู้ต่างๆ และหนูศึกษาค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ต โดยกำหนดระยะเวลาในการศึกษา หนึ่ง สัปดาห์ ซึ่งสมาชิกในกลุ่มไปศึกษารวบรวมข้อมูลตามที่ได้นำเสนอ และนำข้อมูลที่ไปศึกษามาพิจารณาร่วมกัน จากนั้นจัดเตรียมอุปกรณ์ในการทำกิ๊บโบติดผม เช่น เศษผ้า กิ๊บ กรรไกร ด้าย กระดุม กาว ดินสอ ไม้บรรทัด ชอล์กเขียนผ้า หลังจากนั้นพวกเราร่วมกันประดิษฐ์กิ๊บโบติดผมทั้งสามขนาดดังนี้ค่ะ หนึ่ง กิ๊บโบขนาดเล็กใช้ผ้าขนาด สิบคูณสิบสี่ เซนติเมตร และใช้กิ๊บขนาดเล็ก สอง กิ๊บโบขนาดกลางใช้ผ้าขนาด สิบสามคูณยี่สิบสี่ เซนติเมตร และใช้กิ๊บขนาดกลาง สาม กิ๊บโบขนาดใหญ่ใช้ผ้าขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบเก้า เซนติเมตร และใช้กิ๊บขนาดใหญ่ จากนั้นตัดเศษผ้าให้ได้ตามขนาดที่ต้องการ และดำเนินการประดิษฐ์กิ๊บโบติดผมตามรูปแบบที่สวยงาม โดยอาศัยหลักการทางคณิตศาสตร์มาใช้ จากนั้นสอบถามความพึงพอใจในด้านรูปแบบและความเหมาะสม จากนักเรียนหญิงจำนวน หนึ่งร้อย คน และคำนวณหาราคาทุน ราคาขาย กำไร จากการผลิตกิ๊บโบติดผมทั้งสามขนาดค่ะ อุปกรณ์ในการทำกิ๊บโบติดผมมีดังนี้นะคะ หนึ่ง เศษผ้า สอง กิ๊บ สาม กรรไกร สี่ ด้าย ห้า กระดุม หก กาว เจ็ด ดินสอ แปด ไม้บรรทัด เก้า ชอล์กเขียนผ้าค่ะ ผลการดำเนินงานจากการประดิษฐ์กิ๊บโบติดผมจากเศษวัสดุเหลือใช้ได้ข้อสรุปดังนี้ค่ะ ตารางที่หนึ่ง กิ๊บโบติดผมขนาดเล็ก ก่อนทำความกว้างของผ้า สิบ เซนติเมตร ความยาวของผ้า สิบสี่ เซนติเมตร หลังทำความกว้างของผ้า ห้า เซนติเมตร ความยาวของผ้า หก เซนติเมตร ความยาวของกิ๊บ หก เซนติเมตร ตารางที่สอง กิ๊บโบติดผมขนาดกลาง ก่อนทำความกว้างของผ้า สิบสาม เซนติเมตร ความยาวของผ้า ยี่สิบสี่ เซนติเมตร หลังทำความกว้างของผ้า หกจุดห้า เซนติเมตร ความยาวของผ้า สิบเอ็ด เซนติเมตร ความยาวของกิ๊บ สิบเอ็ด เซนติเมตร ตารางที่สาม กิ๊บโบติดผมขนาดใหญ่ ก่อนทำความกว้างของผ้า ยี่สิบ เซนติเมตร ความยาวของผ้า ยี่สิบเก้า เซนติเมตร หลังทำความกว้างของผ้า สิบ เซนติเมตร ความยาวของผ้า สิบสามจุดห้า เซนติเมตร ความยาวของกิ๊บ สิบสามจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ตารางที่ สี่ เป็นตารางความพึงพอใจด้านความเหมาะสมและรูปแบบจากนักเรียนหญิงโรงเรียนเซนต์ยอแซฟกาฬสินธุ์จำนวน หนึ่งร้อย คน พบว่านักเรียนหญิงโรงเรียนเซนต์ยอแซฟมีความพึงพอใจในการเลือกเลือกกิ๊บโบติดผมขนาดเล็กจำนวน ห้าสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ กิ๊บโบติดผมขนาดกลางจำนวน สามสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ และกิ๊บโบติดผมขนาดใหญ่จำนวน สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ ตารางที่ ห้า เป็นการคำนวณหาราคาทุน ราคาขายกำไร จากการผลิตกิ๊บโบติดผมทั้งสามขนาดดังนี้ค่ะ กิ๊บโบติดผมขนาดเล็ก อุปกรณ์เศษผ้าไม่ใช้ทุน กิ๊บขนาดเล็กทุน สาม บาท กาวทุน สิบห้า สตางค์ ขายชิ้นละ สิบ บาท ได้กำไรชิ้นละ หกบาทแปดสิบห้า สตางค์ กิ๊บโบติดผมขนาดกลาง เศษผ้าไม่ใช้ทุน กิ๊บขนาดกลาง ทุน สี่ บาท กาวทุน ยี่สิบ สตางค์ ขายชิ้นละ สิบห้า บาท ได้กำไรชิ้นละ สิบเอ็ดบาทแปดสิบ สตางค์ กิ๊บโบติดผมขนาดใหญ่ เศษผ้าไม่ใช้ทุน กิ๊บขนาดใหญ่ทุน ห้า บาท กาวทุน สามสิบ สตางค์ ขายชิ้นละ ยี่สิบ บาท ได้กำไรชิ้นละ สิบสี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ จากการประดิษฐ์กิ๊บโบติดผมทั้งสามขนาดได้ข้อสรุปการใช้วัสดุดังนี้ค่ะ เศษผ้าและอุปกรณ์ตกแต่ง เช่น กระดุมเป็นวัสดุเหลือใช้ไม่มีค่าใช้จ่าย กาวหนึ่งแท่งประดิษฐ์กิ๊บโบติดผมทั้งสามขนาดได้ดังนี้ค่ะ ขนาดเล็กใช้ได้ สี่สิบ ตัว ขนาดกลางใช้ได้ สามสิบ ตัว และขนาดใหญ่ใช้ได้ ยี่สิบ ตัว จากตารางที่ ห้า พบว่า กิ๊บโบติดผมขนาดเล็ก ลงทุนชิ้นละ สามบาทสิบห้า สตางค์ ขายชิ้นละ สิบ บาท ได้กำไรชิ้นละ หกบาทแปดสิบห้า สตางค์ กิ๊บโบติดผมขนาดกลาง ลงทุนชิ้นละ สี่บาทยี่สิบ สตางค์ ขายชิ้นละ สิบห้า บาท ได้กำไรชิ้นละ สิบเอ็ดบาทแปดสิบ สตางค์ และกิ๊บโบติดผมขนาดใหญ่ ลงทุนชิ้นละ ห้าบาทสามสิบ สตางค์ ขายชิ้นละ ยี่สิบ บาท ได้กำไรชิ้นละ สิบสี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ
อภิปรายสรุปผลข้อเสนอแนะ ในการดำเนินงานจัดทำโครงงานคณิตศาสตร์เรื่องกิ๊บโบว์สวยด้วยคณิตศาสตร์ ได้ข้อสรุปประโยชน์ที่ได้รับและข้อเสนอแนะดังต่อไปนี้ค่ะ สรุปอภิปรายผลจากการนำหลักการทางคณิตศาสตร์มาประดิษฐ์กิ๊บโบว์ติดผมทำให้ได้ข้อสรุปว่า ถ้านำเศษผ้ามาประดิษฐ์กิ๊บโบว์ติดผมจะได้กิ๊บโบว์ติดผมที่สวยงามตามขนาดที่กำหนด ซึ่งสามารถใช้ในโอกาสต่างๆได้ นอกเหนือจากวันที่มาโรงเรียน เพราะกิ๊บโบว์ติดผมที่ประดิษฐ์มาจากเศษผ้าจะมีสีสันที่สวยงาม ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง มีทักษะการวัดความยาว การบวก การลบ การคูณ และการหาร สอง มีทักษะการคิดคำนวณ หาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สาม มีทักษะการคิดคำนวณ หาราคาทุน กำไร ร้อยละ และนำข้อมูลที่ได้มาสร้างเป็นแผนภูมินำเสนอ สี่ ได้นำความรู้จากรายวิชาคณิตศาสตร์มาสร้างเป็นชิ้นงานที่มีคุณค่า นำเศษวัสดุเหลือใช้นำกลับมาใช้ใหม่ ห้า รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ข้อเสนอแนะ ควรมีการออกแบบกิ๊บโบว์ติดผมหลากหลายรูปแบบ โดยอาศัยหลักทางคณิตศาสตร์ และปลูกจิตสำนึกให้เห็นคุณค่าของเศษวัสดุเหลือใช้ ที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอจบการนำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ